สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ken Lifestyle ค่ะ คลิปนี้จะมาแบ่งปันวิธีทำสูตรขนตายาวและคิ้วหนาด้วยเม็ดเมล็ดอินทผลัมนะคะ เมล็ดอินทผลัมอยู่ใช้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เมล็ดก็พอค่ะ เมล็ดอินทผลัมเพิ่มความยาวและความหนาแน่นของขนตา ขนตายาวและคิ้วหนาขึ้นภายใน สาม วัน เพิ่มความแข็งแรงให้ขนคิ้วและขนตาไม่หลุดร่วงง่ายนะคะ นำเมล็ดอินทผลัมใส่ลงในภาชนะแล้วนำขึ้นตั้งไฟคั่วค่ะ คั่วไฟอ่อนๆจนกว่าจะได้เมล็ดอินทผลัมที่ไหม้ดีนะคะ ไหม้ดีแบบเกรียมเลยนะคะ เพื่อสะดวกในการปั่นนะคะ หลังจากนั้นปิดไฟนำลงเครื่องปั่นเลยค่ะ นำเมล็ดอินทผลัมที่คั่วจนดำแล้วนะคะ ปั่นหรือว่าจะใช้เป็นครกตำเอาก็ได้นะคะ ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ เราต้องการผงของเมล็ดอินทผลัมที่คั่วเสร็จแล้วนะคะ เมื่อได้มาแบบนี้แล้วเราก็จะนำไปร่อนด้วยตะแกรงเลยค่ะ เพื่อให้ได้ผงที่ละเอียดกว่านี้นะคะ สูตรนี้ช่วยเร่งขนตาขนคิ้วดกดำหนายาวไวภายใน สาม วันเลยนะคะ จากนั้นใช้กระเทียมหนึ่งกลีบค่ะขูดด้วยตะแกรงค่ะ ขูดใส่ผสมไปในชามของเมล็ดอินทผลัมที่กรองไว้ละเอียดดีแล้วนะคะ สำหรับกระเทียมนี่ก็มีประโยชน์เยอะช่วยทำให้ขนคิ้วและขนตาแข็งแรงป้องกันการหลุดร่วงของขนคิ้วและขนตาจากนั้นหอมหัวแดงหรือว่าหอมแขกถ้าเป็นหอมแขกนะคะ ใช้ครึ่งหัวค่ะ ขูดด้วยตะแกรง ใส่รวมลงไปในชามผสมเลยค่ะ สำหรับหอมแดงนี่ก็ช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของขนคิ้วและขนตาได้เป็นอย่างดีนะคะ สูตรนี้ยังสามารถใช้ได้กับเส้นผมหรือว่าหนังศีรษะด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำมันมะกอกลงไปสองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันมะกอกน้ำมันโอลีฟนั่นแหละค่ะ น้ำมันมะกอกช่วยบำรุงและกระตุ้นการเจริญเติบโตของขนคิ้วและขนตาได้เป็นอย่างดีนะคะ เมื่อใส่ไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำมันละหุ่งลงไปอยู่ที่หนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำมันละหุ่ง และน้ำมันมะกอกนี่ช่วยบำรุงและกระตุ้นการเจริญเติบโตของขนคิ้วและขนตาได้เป็นอย่างดี เมื่อใส่ไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ วัตถุดิบตัวต่อไปคือกานพลูเลยค่ะ สูตรนี้เราจะใส่กานพลูลงไปประมาณ สิบ ดอกหรือ สิบห้า ดอกค่ะ สำหรับกานพลูนี่ก็มีประโยชน์ที่ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับขนคิ้วแล้วก็ขนตาค่ะ ใส่ไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ เมื่อคนผสมเข้ากันดีแล้วหาโหลแก้วที่สามารถทนความร้อนได้ค่ะ เทสูตรที่เราผสมไว้ใส่ลงไปในโหลแก้ว เพราะว่าสูตรนี้จะต้องนำขึ้นไปสกัดในน้ำร้อน เพราะฉะนั้นโหลแก้วก็ต้องทนความร้อนได้ ต้มน้ำร้อนให้เดือด ใช้ไฟปานกลาง จากนั้นก็วางโหลแก้วน้ำมันลงไปค่ะ วางทิ้งเอาไว้อยู่ในน้ำร้อนแบบนี้ สิบห้า นาทีนะคะ เมื่อครบ สิบห้า นาทีแล้วปิดไฟยกลงจากเตาค่ะ วางปล่อยทิ้งเอาไว้ให้เย็นก่อนนะคะท่านผู้ชม สูตรนี้ไม่มีกลิ่นของหัวหอมและกระเทียมนะคะ เพราะว่ากานพลูนี้เขาจะช่วยดับกลิ่นได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำมากรองด้วยผ้าขาวบางหรือผ้าทางการแพทย์เลยค่ะ กรองบีบเอาน้ำมันของสารสกัดออกมาให้หมดค่ะ จากนั้นก็หาโหลแก้วที่สะอาดนะคะ ใส่สูตรเอาเก็บไว้เอาเก็บไว้ใช้ค่ะ สำหรับวิธีใช้นะคะ วิธีใช้เราจะใช้แปรงของมัสคาร่านี่แหละค่ะนะคะ วิธีใช้สูตรกับขนคิ้วและขนตาจะใช้เป็นแปรงมัสคาร่าหรือสำลีก้านก็ได้นะคะ ท่านผู้ชม เอาจุ่มลงไปในสูตรแล้วก็นำมาทาที่ขนคิ้วและขนตาของเราค่ะ สูตรนี้มีกลิ่นหอมนะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็นของกระเทียมแล้วก็หัวหอมนะคะ ทาไปให้ทั่วขนคิ้วและขนตาเลยค่ะ ถ้าคุณใช้กับขนตาก็ควรจะใช้เป็นแปรงมัสคาร่านะคะ แล้วก็สูตรนี้ยังสามารถนะ ถ้าสมมติว่าคุณใช้มัสคาร่าหมดแล้วมันแห้งใช่ไหมคะ คุณก็สามารถใช้น้ำมันสกัดตัวนี้ เทลงไปในขวดของมัสคาร่าของคุณใช้ได้เลยนะคะ เป็นสูตรที่ดีค่ะ ทาสูตรให้ทั่วขนคิ้วและขนตาแล้วปล่อยทิ้งเอาไว้บนขนคิ้วและขนตาของเราหนึ่งชั่วโมงนะคะ จากนั้นแล้วค่อยไปล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ สำหรับขนคิ้วคุณจะใช้เป็นสำลีก้านแบบนี้ก็ได้นะคะ จุ่มสูตรแล้วก็นำไปทาที่ขนคิ้วแล้วก็ปล่อยทิ้งเอาไว้หนึ่งชั่วโมงแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีทำซ้ำสูตรทุกวันนะคะ เพียงสามวันคุณก็จะมีขนตาและขนคิ้วที่ยาวและก็ดกดำขึ้นนะคะ จะทำให้ขนคิ้วดกหนาดำขึ้นนะคะ สูตรนี้ยังสามารถใช้ได้กับหนังศีรษะนะคะ เก็บสูตรได้นานหนึ่งเดือนค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมนะคะ ถ้าหากเข้ามารับชมแล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ